จะมาเขียน นะครับใบงานใบงานนี้กันนะครับใบงานนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอดีครูก็ แก้ไขขนาดนิดหน่อยนะครับให้ เอาตามนี้เลยแล้วกัน นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำชิ้นงานชิ้นนี้ไปพร้อมๆกัน นะครับ เริ่มต้นจากนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็มีดังที่เห็นนี้นะครับเบื้องต้นก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับใช้ที่เรามีก็จะมีดินสอนะครับ ยางลบ วงเวียนนะครับ ฟุตเหล็กนะครับแล้วก็ ไม้เซตสามเหลี่ยมนะครับที่เราจะใช้กันในวันนี้ นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นแรกนะครับเราก็ต้องนะ นะครับสร้างแบบฟอร์มนะครับของ ตัวกระดาษเขียนแบบของเรานะครับเหมือน ทุกครั้งนะครับเหมือนทุกครั้งนะครับเราต้องสร้างแบบฟอร์มกระดาษเขียนแบบของเราขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมฮะ เหมือนทุกครั้งเลยครูให้สร้างทุกครั้งนะครับ ก็ตีกรอบนะครับตีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เว้นฝั่งซ้ายมือของกระดาษนะครับตรงนี้ สิบห้ามิล นะครับที่เหลือนะครับ อีกสามด้านก็ ด้านละสิบมิล นะครับแล้วก็ตีบล็อกด้านล่างนี้นะครับขนาดเท่ากันกับครั้งแรกๆที่ ครูเคยสอนไว้นะครับถ้าใครลืมนะครับก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับหมายเลขแบบนะครับหมายเลขแบบวันนี้จะเป็น หมายเลขหกนะครับศูนย์ศูนย์หก นะครับเราทำมาห้าชิ้นงานแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยว่า นะครับใบงานของเราเนี่ย นะครับใบงานของเรา เป็นตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับเราจะสร้างเส้นนะครับ แต่ละเส้นให้ได้ตามนี้นะครับ นี้เราก็มาเริ่มกันก่อนเลยนะครับ นะครับจากแบบของเรานะครับเราก็จะสร้างนะครับเส้นผ่ากึ่งกลางตรงนี้นะครับเส้น center line ตรงนี้ นะครับผ่ากึ่งกลางไว้ นะครับหนึ่งเส้น นะครับทีแรกเราจะทำเป็นเส้นเต็มนี่แหละนะครับยังไม่ทำเส้นผ่ากึ่งกลางหรอกนะครับก็ทำเป็นเส้นเต็มบางไว้ทั้งหมดเลย นะครับไว้ทั้งหมดเลยสำหรับเส้นขอบของงานนะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาลงให้เป็นเส้นเต็มหนาแล้วก็มาเขียนเส้น center นะครับแล้วก็เติมเส้นต่างๆ ให้ครบนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเราก็แบ่งครึ่งกระดาษก่อนนะครับแบ่งครึ่งหนึ่งของกระดาษ นะครับก็ วัดระยะมานะครับ ครึ่งหนึ่งของกระดาษ นะครับครูก็วัดเลยนะครับครูเลือกไว้ที่ สิบสอง เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับ นะครับนี่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบมิล นะครับครูไม่ได้ดูนะ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลของเราก็พยายามทำให้มันกึ่งกลางนะครับ แล้วเราก็ลากผ่านนะครับ สองจุดนี้นะครับลากผ่านเลยนะครับ เอาเป็นเส้นเต็มบางนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับ เส้นบางๆไว้นะครับ เห็นไหมฮะเราก็จะได้เส้นเต็มบางไว้ หนึ่งเส้นนะครับ มองเห็นไหม เห็นอยู่นะครับหลังจากนั้นเราได้เส้นเต็มบางเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูใบงานของเราต่อนะครับ ใบงานของเรานะครับยาวหกสิบ อ่าหกสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วเราก็มาดูนะครับว่า หกสิบมิลลิเมตรมันจะอยู่ประมาณไหน เห็นไหมครับมันอยู่ประมาณนี้เองนะครับจากนี้ถึงตรงนี้นะครับอยู่ประมาณนี้เราก็สามารถที่จะนะครับสร้างเส้นนะครับที่จะ เป็นเส้นเริ่มต้นของชิ้นงานนะครับเส้นขอบด้านข้างของชิ้นงานคือเส้นนี้ อ่านะครับเราก็ ดูเลยนะครับ กะระยะเลยตอนนี้ครูก็กะไว้ เข้ามาสัก เข้ามาสัก หกสิบนะหกสิบ เจ็ดสิบอ่าครูวัดเข้ามาเจ็ดสิบมิลนะครับจากขอบ นะครับจากขอบของกรอบนะครับจากกรอบที่เราตีไว้ในกรอบกระดาษนะ นะครับจากกรอบนี่เห็นไหมฮะนี่เส้นกรอบนะครับเจ็ดสิบมิลนะครับ ครูก็ mark ไว้ นะครับ mark ไว้นะครับเจ็ดสิบมิล นะครับก็ทำอีกสักจุดหนึ่งนะครับเพื่อให้ สามารถสร้างจุดตัดของเส้นได้ นะครับ อ่าก็จะได้จุดตัดสองจุดนะครับเสร็จแล้วเราก็ลากผ่านนะครับ ลากเส้นผ่านจุดตัด สองจุดที่เราสร้างไว้นะครับที่เราสร้างไว้เราก็ลาก เส้นเต็มบางเหมือนเดิมนะครับ นะครับก็จะได้เส้นเต็มบาง นะครับเสร็จแล้วนะครับพอเราได้เส้น ตรงนี้เรามันตัดกันเห็นไหมครับก็จะได้เป็น เส้นขอบของงานเส้นนี้ นะครับแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับทีนี้เราก็มา วัดระยะนะครับของเส้น ความยาวของเราทั้งหมดนะครับหกสิบและบ่าบ่าตรงนี้นะฮะบ่าตรงนี้บ่าของขอบงานตรงนี้ก็คือยี่สิบมิลนะครับเราก็วัดทีละจุดนะครับวัดที่ยี่สิบก่อนนะครับแล้วค่อยวัดที่หกสิบเพื่อให้ได้เส้นของบ่าในแนวตั้งของชิ้นงานของเรานะครับ ต่อวัดระยะนะครับ ยี่สิบมิลนะครับยี่สิบมิลนะครับจุดแรกก็ยี่สิบมิลก่อน มาร์กไว้นะครับ ก็ทำสองจุดเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้สามารถสร้างจุดตัดของเส้นได้ แล้วก็ mark หกสิบอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลืม mark ไว้นะ นะครับเราก็ mark หกสิบเรื่อยเลยนะครับ เราจะ mark หกสิบตรงนี้ก็ตรงเส้นกึ่งกลางของเราก็ หกสิบนะครับ mark หกสิบ เราก็ลากผ่านเลยครับนักเรียนก็ลากผ่านนะครับสองเส้นนะครับ ลากผ่านลากไว้ยาวเลยก็ได้นะครับเต็มบางนะครับเส้นเต็มบางไม่ใช่เส้นเต็มหนานะครับลากผ่านเลย หนึ่ง นะครับ สอง นะครับนักเรียนนะนะครับเราก็จะได้นะครับ ชิ้นงานในแนวตั้งนะครับเส้นของงานแนวตั้งก็จะมีเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองและก็เส้นที่สาม นะครับนะครับเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแล้ว นะครับทีนี้นะครับ เราก็หา นะครับเส้นในแนวนอนนะครับเส้นในแนวนอนก็จะมี หกสิบนะครับหกสิบ อ่าห้าสิบสี่ สี่สิบหก สิบแปดแล้วก็ยี่สิบแปดนะครับซึ่งเราจะทำทีละเส้นกันนะครับเราจะเริ่มจากหกสิบนะครับหกสิบมิลเนี่ยนะครับเราก็จะวัดออกจากเส้นกึ่งกลางนะครับเส้นกึ่งกลางฝั่งละสามสิบมิลนะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ วัดออกจากจุดศูนย์กลางนะครับผมก็ วางไว้ที่ กึ่งกลางไว้ที่สามสิบมิลนะครับแล้วเราก็ mark สองจุดนะครับ คือจุดด้าน ล่างและก็ด้านบนก็คือหกสิบมิลนะครับ หกสิบมิลผมมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นครูใช้วิธีนี้แล้วกันนะครับ อ่าเอาตรงนี้ตรงกลางนะครับตรงนี้ก็สามสิบก็ แสงแสงไม่ได้ นะครับแสงไม่ได้มองไม่เห็น เริ่มจะแก่แล้ว นะครับตรงนี้ก็ได้นะ นะครับก็ทำสองจุดนะฮะทำสองจุด นะครับทำสองจุดนะ โอเคจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ทำจุดนี้อีกจุดหนึ่งนี้ก็ สามสิบนะครับ ตรงนี้ก็ สามสิบนะ นะครับเราได้จุดสามสิบแล้วจุดที่ฝั่งละสามสิบมิลนะครับเราก็ลาก ผ่านนะครับทั้งสองจุดนะครับลากผ่านทั้งสองจุดโดยใช้เส้นเต็ม บางเหมือนเดิมนะครับ เส้นเต็มบางนะ ไม่ใช้เส้นเต็มหนานะครับ เส้นเต็มบางนะ นะครับเส้นเต็มบาง อ่าเห็นไหมครับเราก็จะได้ จุด บ่าของงานฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะ อ่าได้แล้วนะครับทีนี้นะครับพอได้จุดนี้แล้วนะครับ เราก็สร้าง นะครับเส้น ยี่สิบแปดกับสิบแปดเลยก็ได้นะครับยี่ เส้นยี่สิบแปดแล้วก็เส้นสิบแปดมิลนะครับตรงนี้นะครับ เอาเส้นยี่สิบแปดก่อนละกันนะครับยี่สิบแปดมิลนะครับก็ฝั่งละสิบสี่มิลนะครับ เราก็วัดเลยนะครับ mark เลยนะครับ ฝั่งละสิบสี่มิล นะครับสิบสี่มิล วัดสิบสี่มิลนะครับ สิบสี่มิล นะครับสิบสี่มิลนะฝั่งนี้ก็สิบสี่คูสิบห้าเลยนะครับครูมองไม่เห็นนะครับ เสร็จแล้วก็ลากผ่านนะครับลากผ่านทั้ง สองจุดนี้นะครับ ครับลากผ่านสองจุดนี้ นะครับเราก็จะได้ เส้น ขอบของงานออกมานะครับเราจะได้เส้นขอบของงานออกมา อ่าทีนี้เราก็มาทำ เส้น นะครับ ระยะสิบแปดมิลตรงนี้กันนะครับ ก็เริ่มเลย นะครับเมื่อเราได้เส้นนะครับขอบของชิ้นงานเรียบร้อยนะครับ เราก็มานะครับ เขียนเส้น นะครับ สองเส้นนี้กันนะเส้นตรงเส้นนี้แล้วก็เส้นด้านบนนะครับก็คือห่างกันก็คือสิบแปดมิลนะครับซึ่งสิบแปดมิลเราก็จะวัดออกจาก จุด เส้นกึ่งกลางนะครับวัดลงมาเก้ามิลวัดขึ้นไปด้านบนเก้ามิล นะครับ นะครับเราก็วัดนะครับแล้วก็ mark ไว้ นะครับทั้งสองจุดนะครับ วัดแล้วก็ mark นี่ครู mark ไว้แล้วนะครับครู mark ไว้แล้วนะครับทั้งสองสองฝั่งเลยนะครับ วัดแล้วก็ mark หลังจากเรา mark เสร็จนะครับเราก็ลากผ่านเลยนะครับ ลากผ่านเลยนะครับ พยายามดูให้ตรงนะครับแล้วก็ลากผ่านเลย นะครับลากผ่านเลยเส้นเต็มบางเหมือนเดิมนะครับ เส้นเต็มบางนะครับลากผ่านมาเลย นะครับตรงนี้ด้วยนะครับ ลากผ่านเลยนะครับ นะครับ แล้วก็จะได้เส้น นะครับ เส้นตรงเส้นนี้ นะครับ ทีนี้เมื่อได้เส้นตรงเส้นนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เส้นตรง เส้นนี้สองเส้นนี้ นะครับ ทีนี้ที่เราเหลือที่ต้องทำอีกนะครับ ก็จะมี เส้นตรงนะครับ สี่สิบหกจุดห้า และก็ เส้นเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ห้าสิบสี่ นะครับ เราเอาเส้น ห้าสิบสี่ ก่อนก็ได้นะครับ เราก็ทำการวัดขนาดนะครับ นะครับ ห้าสิบสี่ นะครับ ก็ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ฝั่งละ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เราก็วัดขนาดเลยนะครับ ฝั่งละ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ครับ เมื่อเราวัดขนาดนะครับ ฝั่งละ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ออกจากเส้นผ่าศูนย์กลางขึ้นด้านบน ขึ้นด้านล่างนะครับ เราก็ทำไว้ สอง จุดเหมือนเดิมนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง บนเส้น นะครับ เพื่อที่จะให้ลากผ่าน นะครับ ขีดเส้นลากผ่านได้นะครับ แล้วเราก็ขีดเส้นลากผ่านไว้เลยครับ เส้นเต็มบางเหมือนเดิมนะครับ เส้นเต็มบางเหมือนเดิม เต็มบางไว้นะครับ เส้นเต็มบางไว้นะครับ เราจะเพิ่งลงเส้นหนานะครับ กระดาษเราจะได้ไม่ต้องเปื้อนนะครับ เสร็จแล้วเหลือเส้นอะไรนะครับ เหลือเส้นอะไรอีกนะครับ ก็จะมีนะครับเส้น สี่สิบหกจุดห้า นะครับ เราก็แบ่งครึ่งเลยนะครับ ออกฝั่งละ เอาเป็นตัวนี้ครูเอาง่ายๆ เอาเป็น แค่ สี่สิบหก พอนะครับ ตรงนี้เป็น สี่สิบหก พอนะครับ เป็น สี่สิบหก พอก็ฝั่งละ ยี่สิบสาม นะครับ ฝั่งละ ยี่สิบสาม มิลนะครับ เราก็ทำการ mark ครับ ทำการ mark จุดนะครับ การ mark จุด ยี่สิบสาม นะครับ ทำการ mark จุดนะครับ เมื่อเราทำการ mark เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขีดเส้นนะครับ เส้นตัดไปเลยนะครับ เส้นเต็มบางเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งเส้น สองเส้น นะครับ เราก็จะได้จำนวน เส้นนะครับ ตาม ชิ้นงานของเรานะครับ ตามชิ้นงานของเรา ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำเส้นลายตัด แต่ก่อนที่จะทำเส้นลายตัดตรงนี้ เราจะลงเส้นจากเส้นเต็มหนานะครับ ให้เป็นเส้น จากเส้นเต็มบางนะครับ ของชิ้นงานเราที่เราร่างแบบไว้เนี่ย เราจะลงเส้นเต็มหนา เสร็จแล้วนะครับ เส้นที่เป็นเส้น center นะครับ เราก็จะ ลงเส้นให้กลายเป็นเส้น center นะครับ ให้ได้ตามใบงานของเรานะครับงั้นก็ เริ่มเลยครับ นะครับ เมื่อเราลงเส้นนะครับเต็มหนานะครับ ชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นักเรียนนะครับ เส้นเต็มหนา นะครับ ของขอบงานแต่ละเส้นนะครับ เส้นเต็มบางของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็จะมีอยู่สามเส้น หนึ่ง สอง สาม นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาเขียนเส้นลายตัดกัน อ่า เส้นลายตัดนะครับ เส้นลายตัดตรงนี้นะครับ เส้นลายตัดตรงนี้นะครับ ซึ่งเส้นลายตัดเนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องใช้นะครับ ตัว ไม้นะครับ ตัวไม้เซต อ่า ไม้ เซตสามเหลี่ยมเนี่ยครับ ที่ทำมุม สี่สิบห้า องศา นะครับ เพื่อที่จะเขียนเส้นพวกนี้ นะครับ เราก็ใช้ตัวเซตสามเหลี่ยมนี่แหละในการเขียนนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็อ้างอิงจาก ขอบ นะครับ เส้นของกรอบกระดาษ นะครับ เส้นของกรอบกระดาษ เห็นไหมครับ อ้างอิงนะครับ เส้นของกรอบกระดาษ ซึ่งนะครับ เวลาเราเขียนเส้นนะครับ เราก็ นะครับจะเอียง ทำมุม สี่สิบห้า เห็นไหมครับ ทำมุม สี่สิบห้า กับ กับขอบของกระดาษนะครับ เฉียงขึ้นมาด้านบนนะครับ นี้นะครับ เวลาเราจะเขียนนะครับ เราก็ใช้ตัว ไม้เซตนะครับ ด้านหนึ่งนะครับ อยู่กับขอบนะครับของกระดาษนะครับ ด้านนี้นะครับ ให้มันขนานกันกับกระดาษนะครับ เส้นของกระดาษ แล้วอีกเส้นหนึ่งเราก็เขียนขีดเส้นตัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูทำให้ดูสักเส้นหนึ่งก่อนนะครับ ก็วางนะครับ ให้แนบสนิทนะครับ ให้มันพอดีนะครับ ตรงพอดีเสร็จแล้วนะครับ เมื่อแนบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขีดเส้นครับ นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตามใบงานของเรา นะครับ อ่านะครับขีดเส้น ผ่านจากจุดนี้มาเส้นนี้จากจุดนี้ไปเส้นโน้นนะครับ นะครับครูขีดเส้นนะครับแล้วเราก็จะขีดเส้นให้เต็มพื้นที่นี้ นะครับโดยกะระยะนะครับก็ประมาณสัก สองมิลนะครับห่างประมาณสักสองมิลนะครับสองมิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ก็ลงมือขีดเส้นนะครับเดี๋ยวครูจะลงมือขีดเส้นให้ดูนะครับ ครับนักเรียนนะครับเมื่อเขียนเส้นลายเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับเราก็เขียนเส้น บอกขนาดนะครับเส้นช่วย บอกขนาดเส้นบอกขนาดแล้วก็ตัวเลขบอกขนาดนะครับก็ดำเนินการเขียนต่อครับ นะครับนักเรียนนะครับเมื่อเขียนเสร็จนะครับเมื่อเขียนเสร็จมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับให้เราดำเนินการเขียนนะครับตามใบงานนี้นะครับซึ่งครูก็จะถ่ายนะครับแบบใบงานเต็มๆนะครับเข้าในคลิปให้ด้วยนะครับก็ฝากให้นักศึกษานะครับนะครับตั้งใจทำนะครับรายละเอียดเก็บรายละเอียดให้สะอาดเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ